ถ่ายไว้นะ มองเห็นลงเหลงลงเหลง
ตรงนี้นะ
เนี่ยก็ถ่ายไว้เนี่ย พอตอนนั้นมันแปลงเป็นอะไรอ่ะบอมแล้วไป ดู ว่ามันจะเป็นยังไง
แล้วสรุปมันเป็นยังไงในตอนเนี้ย
แต่ก้อนนั่นหมด
โอ้เดี๋ยวดูรัว เบอร์ด้วยนะ บังครับ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเบอร์ 20
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ซ่อมไม่อะไรเลย
แน่น
แน่น
โอ้พระเจ้าจอร์จพระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันเขียวแบบเนี้ยนะ หนาแบบนี้พอจะได้ไหมไล่ละเกียนนะ
ได้นะเบอร์ 20มองดูที่เขาเกี่ยวกัน
โอ้โห อันนี้ก็ใส่เลสเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันทำทุกอย่างเหมือนกันต่างแค่เพียงพันข้าวเนาะบังเนาะ
ใช่
อ่ะ อันนี้มาแล้วลวง แต่มองเม็ดบิดๆอยู่นะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หรอกเพราะว่า
เบอร์ 20
ใบธงไม่มีนี่
ใช่เพราะเบอร์ 20ใบธงมันใหญ่
ใช่เบอร์ 20ใบธงต้องแบบนี้
นี่ เป็นตังงึด สามสหายเลสกิ่งทองไทม์สปีด แปลงนี้เบอร์ 20นู่นครับยันถึงรถผมเลยนู่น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  อันนี้เสมอกันหมดเลยนะ อันนี้ออกประมาณ 20% ได้ไหมบังได้ไหมถึงไหม
ยัง
10% เอาถ้าออกพวงหมดนี่เหลืองเพะเลยเนี่ย อันนี้ข้างๆเรานี่ข้าวพันธุ์เดียวกับเราไหมนี่
เบอร์ 20ครับเบอร์ 20
เบอร์ 20มันเหมือนของบังจะสูงกว่าไหม
น่าจะ
ผมว่าของบังสูงกว่านี่ไง เนี่ยผมเปรียบเทียบจากลำตัวบังของบังสูงกว่าใหญ่กว่า ปัดเถอะ